ไอ้น้ำลายแตกน้ำเห็นตัว
มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า อีนั่นมาแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องกินส้มโอ กับแจ่วปลาแดกน้ำปลาหวานแซ่บๆค่ะ มื้อนี้มีคนมากินเป็นหมู่พร้อมเอาสวัสดีพี่น้องแน่
สวัสดีครับแม็กซ์สปอร์ตครับผม
ฝากติดตามในเด้อพี่น้อง ลุยลุยลุยเฮ็ดจังไดเนาะบานหนึ่ง
ปวดพวกเห็นแก
สอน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 
บักโซโอมาแต่ใส่ก่อนนี่
โอ้ซื้อมาจากตลาดพี่เบิ่งตอนปลาแดกไหม ยั่วๆพี่น้องจักบาท เอ้ยอู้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  ปลาแดกไหม
ปาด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 พี่น้อง
บอกเลยว่า ปลาแดกหนูแซ่บ ใครสนใจก็ทักเถิกเข้ามาได้ค่ะ ขายแล้วเด้อล่าสุดโอ้ยขายสุยางอีหลี
น้ำลายแตกน้ำลายแตก
โหดจ้า
อันนี้เขาบีเลยบ่
บอกเลยว่าเด็ดบอกเลยว่าเด็ดเอาตังโซ่ไว้ซื้อตัวนั้น โอ้ย มาค่ะพี่น้อง
หวาน
ส้มโอ มาแห้ง ปลาแดกปลาเค็ง เอาอ่ะจ้ะ
หืม เอาบ่
เอาอ่ะจ้ะ สาใจบ่พี่น้อง สุดยอดบ่สุดยอดบ่ หัวหอมและกระเทียมดีหัวหอมและกระเทียมดี
มันเข้าเนี่ย
มันเป็นยังไง
โอ้สุดยอด โอ้เข้าใจเลยอารมณ์มันเป็นอย่างนี้ด้วยเนี่ย
โอ้ตายแล้ว มันเป็นยังไง
แซ่บเพียง สุดยอดเพียงว่ะ
เบิ่งตอนไปแบบ
พุ่นน่ะ
ยั่วๆเลย
มึงกินอ่ะ ปวดหัวแฮง มึงเหนือมันพุ่น พี่น้อง
โอ้ชิ้นใหญ่
โอ้โหนะครับ เป็นจังได
แซ่บค่ะ
โอ้ปลาแดกมันคือแซ่บแม่งจ้ะ ไอ้แจ็คตอนมึงอ่ะ
โอ้โหออก สีเกลือสี
เบิ่งทีละครับพี่น้อง เบิ่งทีละครับ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ฉีกเลยบ่
เดี๋ยวก่อน
ฉีกเป็นตัวเลยเนาะ ขอบคุณนะครับ
ยั่วๆค่ะพี่น้อง แซ่บดี
เอาตอนมันคุยเลยเนาะนั่นเนาะ ขอบคุณนะครับ ปลาแดก
ตอน
ตอนปลาแดก
เนื้อแดง บอกเลย
โอ้ยมึงเดียวครับ
โอ้ยสุดยอด
สีกตะกล่องแน่
อย่างเดียว
เอาครับตากล้อง
แน่
เอาตากล้องลองมือ
ตะกล่อง มากินข้างหลังมากินข้างหลัง ดูเทิมทับเนาะ
ตัวเสริมทับ
ทับ
ตัวเสริมทับ
ตะกล่องอดบ่ได้ เข้ากลางเข้ากลาง โซ่พี่น้องเนี่ยสีตอนใหญ่ๆจักบาทหนึ่ง
อดบ่อยู่เนาะ
เอางั้นเอาสักตอนมึงสักตอนมึง
เดี๋ยวเขามีตัวเสริมอยู่ผีข้างหลังผี
มันจะเสียบอดบ่อยู่ครับพี่น้อง
คักคักคัก เบิ่งตัวปลาแดกเด้อ ปลาลำปลาเรือ โอ้น้ำจิ้ม ปลาน้ำปลาหวานตักใส่ได้หลาย เครื่องโอ้ยถึงเครื่องใส่พริกน้ำมันกินพริก
สีมันเนี่ยตอนนึงแดงสีมันเนี่ย
เฮ้ย อะ
มา
สีโซ่อยู่นี่มั้ง
สีโซ่เนี่ย
สีโซ่เนี่ยสีโซ่เนี่ย
โซ่เลยบ่
สีโซ่เลยเนี่ย
มาซะนะ มักเล็บปลาแดกหยุมเลยเนี่ย เนื้อแดง
สุดยอด
นี่ ม่วนซะเลยบ่เนี่ย
ที่สุด
มันก็อยากจะเกินนะ
อดบ่อยู่เนาะแซ่บ
สุดยอด มาขอสีกปลาแดกอะไรกลับไปพี่น้อง อุ้ยแถมกระเทียมพร้อม
มือตากล้องครับ
ตากล้อง
ตากล้องเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอดบ่ได้เพิ่นว่า
ไม่แตกเนาะ
โอ้ยพี่น้อง ที่สุดเลย แต่ว่าด้วย เมนูบักส้มโอใส่ได้แซ่บแห้ง
กระเทียมมัน
เค็ดแขว กินแล้วคือจังแขวสิออก
กระเทียมคุณดัง ปลาแดกปลาสกัง
โอ้ปลาแดกงามเว้ยปลาแดกมาจากทางใดนี่
บุญเล็ก
ขายอยู่บ่ขายอยู่บ่
แต่ลูกค้าแพงเนี่ยซื้อบ่
ว้าคันมันแซ่บปานนี้ก็ซื้อแล้วเนาะโอ้
ของแสบบ่มีแพง
อีกจักตัวเบิ่งนะเว้ย
ของแสบแบบ
มันแซ่บอีดี
โอ้ยตัวใหญ่บ่
เครื่องซะ
บ่ได้ดอกก็มันมึงกี่ล่ะครับพี่น้อง
โอ้ยกินไปแต่หยานแพง
มากินต่อ
ว้า
เอามากินต่อ
เอาที่เมืองครับที่เมืองแซ่บบ่
เอากินต่อ
โอ้ยอย่าว่าเว้ยถ้าสิว่ากินตัวอีนี้ก็กินให้กล่องเบิ่งซะเว้ยโอ้ย
เอาสีกมาไอ้เนี่ยเอา
โอ้ตายตายตาย
สีกต่อกันนั่งหันนั่น
ก็สิหัก
เอามาเนี่ยบักโอ้มันจังหน่อย
ส้มโอจังหน่อยบ่
ตอนที่เราเอาให้กันบังหันนี่อีหลีเลยเดียวนี่
มันโหดออกแล้วมัน
โอ้ตาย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 
สิบ่เข้มปานใดนะ น้องแม่น้องน้องเนาะ
คนลุกเลยอ่ะ
น้อง
เฮ้ยโอ้ยมันไปต่อไม่ได้แล้วล่ะ มึงคนลุกฮะ
นี่เนี่ยให้หลายปีกว่าตัวอยู่หัน2วิเท่านั้น
อีหลีเลยมึงเนี่ย
โหดออกเนาะ
มึงขนน่ะลุกมึงเนี่ย ขนน่ะลุกอีหลีนะ อีหลีนะ โอ้ยขนลุก อู้แต่ว่าปลาแดกแสบอีดี อันนี้ไม่ได้โฆษณาขายปลาแดก
มันนัวพอดี
ไม่ได้โฆษณาขายปลาแดกแต่ว่าก็ขายอยู่ แล้วมือนุกก็เอาไปปิ้งกิน กับเขา ผักหลายๆแล้วเธอก็เอาไปทอด
ปลาแดกปลาเค็งปลาแดกปลาสากลางเนาะ ปลาแดกปลาขาวหวานเฮา
ไม่ทุกปลานะใส่สมรวม
อันนี้มันปลาสดเนาะมันบ่มันเละ
มันเลยเนื้อแดง
เนื้อมันเลยแดงบางทีละ
แบบว่า เขาหาปลาเขื่อนหาปลาอะไรมาเนาะ
อันนี้
หามาสดๆมา
อันนี้ขายปลูกลายมันเลยนี่
เดี๋ยวจังบานนะแซ่บ
จังหวะนี้เสร็จเนาะ
จะเสร็จมาก
แต่หนูขายแพงแต่แซ่บบอกเลย น้ำ พูดแต่ว่ากินกับกระเทียมแซ่บฮะ
แม่นบ่
อืม ลูกก็เขาจะเคยกินนี่แหละ กับกระเทียม ส้มโอกับกระเทียม ได้ยี่ดี
สุดยอดนี่ว่ะ เข้ากันแฮงเนาะ
ตอนนั้นกินบักม่วง ม่วงเบาน่ะ ลูกกินกับหัวหอมอู้โคตรได้เลยแต่นี่ส้มโอ เข้ากันกับกระเทียมพี่น้องบ่เชื่อลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แซ่บแฮง อืม อืม
อ่ะน้องนั่นลองมึง
พี่น้องน้ำลายบ่แตกบ่แม่นดอก เห็นน้ำลายแตกกันหมดละ
เพิ่นเข้ากันกับกระเทียมเนาะ น้องต้องหูเลย
กระเทียมบ่มึงลองมึงก่อน
จีบนึงเลย หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคำเลยกระเทียม
นะ
แก้ว
ไอ้น้ำลายแตกน้ำเห็นตัวกินเราก็ดี
สมมันสมบาท
ทุดยอด ไม่เคยกินส้มโอแซ่บเป็นจักเทื่อ
ไฟเป็นหยัง
ไฟตก ไฟอยู่แล้วแบบพี่น้อง ได้ค่ะพี่น้องไปแล้วกันคลิปนี้ไฟหนูตกมึงปึ๊บ
ไฟดับ
ไฟตก ฝากพี่น้องถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมไปกดติดตามไว้นะคะ
ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
ให้กดครั้งเดียว
ถ้ากด2ครั้งมันจะเป็นยกเลิก
ลาพี่น้องไปก่อนจ้าบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ทุกวันทุกเย็นนะจ๊ะสวัสดีค่ะ